อิมินา สักกาเรนะตังพุทธังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินา สักกาเรนะตังสังฆังอภิปูชยามา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเน
ปัญจศีลานิยาจามะ
ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามาตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายาติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธองค์นั้น
ก่อนโมมคือถ่ายรูปถ่ายรูป
ปฐมัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะ
ไอ้วิดีโอเด้อ
เราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่หนึ่ง
ไงเรียนไปบ้านเรียนอยู่หรอลังคนไปก่อนเด้อ
ปฐมัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่หนึ่งปฐมัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่หนึ่งทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สองทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สองทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะ
คือตัวเองตามมีคน
พวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สองตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงความรู้แม้ครั้งที่สามตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงธรรมแม้ครั้งที่สามตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามะพวกเราระลึกถึงสงฆ์แม้ครั้งที่สามปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ฆ่าสัตว์อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่ลักขโมยกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ประพฤติผิดสามีภรรยามุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะพวกเราจะไม่โกหกหลอกลวงสุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามะ พวกเราจะไม่ดื่มสุราของมึนเมาและยาเสพติด
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ บทที่ต้องศึกษาห้าเหล่านี้สีเลนะสุขติงยันติ คนทั้งหลายจะถึงสุคติได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทาจะถึงพร้อมด้วยทรัพย์สมบัติได้ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติจะถึงความสงบร่มเย็นได้ก็เพราะศีลตัสมาสีลังวิโสทะเย เพราะฉะนั้นบุคคลควรชำระศีลให้หมดจด
ชุมนุมเทวดา
ให้ชุมนุมเทวดานะ
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อวิคิตจิตตาภริตังพนันตุสักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันทลิเควิมาเน ทีเประเทจคาเมตรุวนาคาเนเคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทลวิสเมยคคันธา พนาคา ทิทันตาสันติเกยังมุนิวระวะจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมปทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมปทันตา